สวัสดีค่ะ เซลตาจากโตโยต้าชัวร์สาขาบางเมืองสมุทรปราการนะคะ วันนี้เซลตามีรถยนต์ REVO ค่ะ Smart Cab รุ่น สองจุดสี่ Rocco Prerunner เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์เพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน เดี๋ยวตาพาชมรถนะคะ ภายนอกและภายในค่ะ เรามาเริ่มต้นที่ภายนอกด้านหน้าของตัวรถก่อนนะคะ ในส่วนของกระจังหน้ารถยนต์จะเป็นโทนสีเทาและสีดำเงาค่ะ ซึ่งสวยงามมากนะคะ และไฟหน้าเป็นแบบ Daylight Running Running Light นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ซึ่งสามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้ค่ะ และมีไฟตัดหมอกค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีดำเงา มาพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ และในส่วนของล้อ ล้ออัลลอยสีดำ ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมยาง สองหกห้าทับหกห้า ระบบเบรก ด้านหน้าเป็นดิสเบรก และด้านหลังเป็นดัมเบรกค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ภายในห้องโดยสารจะมาในโทนสีดำ ในส่วนของตัวเบาะหุ้มด้วยหนังสีดำ เบาะนั่งคนขับสามารถปรับได้ หก ทิศทางนะคะ แต่ในส่วนของผู้โดยสารได้ตอนหน้าปรับด้วยมือ สี่ ทิศทางค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ จะเห็นได้ว่ามีปุ่มฟังก์ชันอยู่บนพวงมาลัยนะคะ สามารถที่จะควบคุมต่างๆได้บนพวงมาลัยได้เลยค่ะ มาตรวัดเรืองแสงแบบ Optical Design ใหม่ค่ะ วิทยุเครื่องเสียงเป็นแบบหน้าจอสัมผัสทัชสกรีน รองรับระบบ T-Connect มีระบบนำทาง Navigation System ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ พร้อมจอแสดงผลแบบดิจิตอลด้วยค่ะ และมีในส่วนของช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ด้านล่าง สอง จุดค่ะ หัวเกียร์หุ้มหนัง ฐานเกียร์ตกแต่งด้วยแถบสีดำเมทัลลิก เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถค่ะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามค่ะ แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ รถคันนี้มีปุ่มพัดสี่ทิศทางเลยนะคะ ก็คือรอบคันเลยค่ะ ค่ะ ตาได้รีวิวในส่วนของสเปครถรอบคันให้ดูแล้วนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเซลตาที่ศูนย์โตโยต้าชัวร์สาขาบางเมืองสมุทรปราการนะคะ หรือ โทรเข้ามานัดหมายเพื่อขอดูรถได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด หก ห้า เก้า แปด สอง สี่ ค่ะ วันนี้ตาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ